เอาละจ้ะ ตอนนี้เราก็จะมาดูเมลอนที่บ่มไว้ 5 วัน แล้วก็หวานแบบธรรมชาติไม่ได้ทำหวานเนาะ มาเลย ระวังมือด้วยนะ ไหนดูซิ โอ้โห เนื้อแน่นมาก
หอมด้วย
โอ้หอม กลิ่นหอมโชยเตะจมูกเลย เตะซะหงายเลยเนี่ย <laughs> โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะ ทำไมเนื้อแน่นดีจัง โอเค น่ากินจังเลยเนื้อแน่นมากเนื้อหนา ไม่รู้สายพันธุ์อะไรนะ เอาเม็ดที่ซื้อมากินแล้วก็มาปลูกต่อ กลิ่นหอมมาก อันนี้บ่ม 5 วันเป็นครั้งแรก ปกติ 3 วันนี้ก็ต้องกินแล้ว 5 วันเหมือนจะยังกรอบอยู่บ้างที่ผิวใกล้เปลือก โอเค มา วัดหวานกัน วัดหวานกัน โอเค
ขอชิมหน่อย
ไหลออกหมดแล้ว <laughs> 5 วัน 5 วัน หวานธรรมชาติบ่มไว้ 5 วันได้ 11 บิต